โอเคนะครับคันโปรดคนดังวันนี้พิเศษมากเลยนะครับ
ครับผม
คือดีแล้วที่ยังไม่เคยถามเรื่องรถเพราะว่าสงสัยเหมือนกันเป็นผู้ชายก็น่าจะต้องชอบรถไม่มากก็น้อยหรือแม้กระทั่งมันมันมีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่เลือกรถหรือตัดสินใจหรือรถคันแรกหรือใดๆถ้าพูดถึงรถนี่ยังไงครับ
ครับ ครับ อืม อืม คันโปรดของผมนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปตามอายุเหมือนกันนะครับพี่พีทเพราะว่า
อ่าดีดีใช่ถูก
สมัยก่อนเราก็ชอบมันมันมีแนวออฟโรดบ้างเงี้ยรถแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
หลังๆกลายมาเป็นแบบว่าสมัยก่อนยังแอบแบบว่า ว่าเพื่อนเนี่ยคนอะไรขับรถตู้วะอะไรอย่างเงี้ยคนอะไรบ้าเปล่าขับรถตู้ขับคนเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จนตอนนี้ผมก็ขับคนเดียว <laughs> ขับรถตู้ <laughs> ชอบรถตู้
ชอบรถตู้ ชอบรถตู้ชายนี่เป็นรถตู้อะไร
เอาตอนนี้ที่ใช้อยู่เป็นรถตู้ฮุนไดครับ
ไหนคนไหนก็วิ่งดีนะ
อ่าฮุนได ก็วิ่งดีครับ
แรงแรงบิดดีแล้วก็วิ่งทางไกลดี
อ่า แรงดีมันขับสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ปรับช่วงล่างใหม่ไหม
ก็นิดหน่อยปรับชุดอ่า
เออมันต้องมีตัวนี้ตัวนี้ต้องมีช่วยเขานิดนึง
มีชุดช่วงล่างนิดหน่อยก็ทำให้รู้สึกว่าขับสบายขึ้นนิ่มขึ้นแล้วคนในครอบครัวเนี่ยก็ชอบสบายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ อืม
ก็รู้สึกว่าเออมันก็เลยตอบโจทย์ก็ชอบเลยแล้วก็ติดใจ
ใช่ งั้นย้อนอีกนิดนึง
ครับ
รถคันแรกเอารถคันแรก
รถคันแรกเลยเหรอ
เอารถคันแรกมา
โอ้โหต้องบอกว่าเป็น
อันนี้มรดกไหมหรือซื้อเองหรือใดๆ
เป็นซื้อเองเลยครับเป็นซื้อเอง้เลย
โอ อ่าคันนั้นเป็นอะไรครับ
เป็นรถมือสองนั้นนะครับผมเป็นรถเปอร์โยครับ
อ่ารถอะไรรถอะไร ว้าวอ่ามีมีรสมีรสนิยม
เอ่อสี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า
มี รสนิยมที่แตกต่างกันเนี่ย
<laughs> ตอนนั้นเรียนอยู่มหาลัยนะครับผม
อ่า
ไปยัดเครื่องโตโยต้าเลยเครื่อง สองพัน ตัวฝาดำ
สามเอส สาม เอส ไหม
เป็นตัวฝาดำยี่สิบวาล์วครับตัวนั้น
เอายี่สิบวาล์วเอาใส่เครื่องยี่สิบวาล์ว
ยี่สิบอืมซิกศูนย์กำลังใหม่ๆเลยอ่ะก็ลงมาเลย
แล้วยังไงถ้าใส่เครื่องก็ต้องโหลดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหลดก็ทำเต็มที่อะพี่มันเลยตอนนั้น
เอาเหรอ
เราผ่านเคยผ่านมาแล้วนะครับ
อ่าโอเคโอเค
เคยผ่านที่ต้องแบบว่าเออขับรถแล้วก็ต้องแบบเวลาไปอยู่กับแฟนเนี่ยแฟนบอกว่านี่เราอยู่ที่ร้านซ่อมรถมากกว่าอยู่ห้างอีกนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคโอเค
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็มันก็สนุกไปอีกแบบนะครับพี่มันได้วางเครื่องได้รู้จักเรื่องของรถยนต์หลายๆแบบเลยนะเราได้รู้สึก
อ่า
การตกแต่งรถยนต์นะจนมาเราจนพอมาโตแบบนี้รู้สึกว่ารถเดิมๆ
โอ้ดีที่สุด
แต่ของผมนะผมชอบชอบในเรื่องของความหล่อมันผมก็จะแบบว่าขอเปลี่ยนเรื่องของแม็กหน่อยแล้วกัน
อ่านิดนึงนิดนึง
เปลี่ยนแม็กกับยางกับช่วงล่างนิดนิดนึง
อ้าวเหรอ
นอกนั้นก็แบบว่าเออเครื่องเสียงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าขอให้มันใช้ได้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยโอเค
อ๋อ สนใจแม็กพี่พีทพี่พีทมีทำล้อแม็กด้วยนะปีนี้เพิ่งออกมาเมื่อได้ไม่เกินสองอาทิตย์นี้เอง
อ๋อเหรอครับผม เป็นยังไงเป็นเป็นแนวไหนครับพี่พีท
สวยมากสวยมากๆมันลองไป
โอ้โห
search ดูชื่อ Cosmic เอ่อ Pete อาร์ แซด Racing ครับ
โอเค
ลองดูกดล้อแม็กพี่ทองเจอก็น่าจะขึ้นแล้วลายสวยนะ
โอเคอันนี้ต้องไป search ดูนะครับว่าเป็นลายที่แบบว่าเอ้ยเหมาะกับผมหรือเปล่า
เท่ๆ ได้ขอนิดนึงนะครับช่องไม่ต้องตัดออก
อ่า แจ๋วเลยขอดูหน่อยนะครับผมขอบคุณครับพี่
โอเค ขอบคุณมากๆนะ แล้วก็วันนี้สนุกด้วยกันยินดีมากๆที่ได้เจอกันนะครับวันหลังไปตะลุมบอลหนักๆกันอีกเอาแบบหนักๆกว่านี้หน่อยเนาะวันนี้ยังแบบว่าเหมือน
ครับผมขอบคุณมากครับพี่พีทขอบคุณครับ โอ้โห
warm up
โอ้ดีมากเลยครับผม
พี่พีชยัง เหงื่อไม่ออกเลย
อ๋อเหรอ แต่ผมนี่เหงื่อออกตั้งแต่ถอยหลังแล้วนะครับผม
<laughs> โอเค
ขอบคุณมากที่มาพาผมมาทริปแบบนี้นะครับรู้สึกว่ามันก็มีอะไรแปลกใหม่สำหรับผมมากๆเลยนะครับผม
<laughs> โอเคโอเคได้เลย
ขอบคุณมากครับพี่พีทครับ